ทานตัวนี้มาน้ำหนักจาก 87 ลดเหลือ 60 กิโลค่ะ ลดไป 27 กิโลค่ะ ประทับใจมาก นิดพัทธิชาพุ่มพุกค่ะ อายุ 50 ปี อาชีพค้าขายค่ะ ทำเกษตรกรไปด้วย เมื่อก่อนน้ำหนัก 87 กิโล ลดมาหลายวิธีแต่ไม่ลง เหนื่อย ท้อ ขาดความมั่นใจ เคยอดอาหาร ยาลดความอ้วนกิน แต่ไม่ลง โรครุมเร้าด้วย ปกติจะไม่ดื่มกาแฟ ก็ดื่มแล้วใจสั่นนะคะ จะเป็นลมก็เลยไม่ดื่ม อ๋ออยากหาตัวช่วยนะคะ ทานก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะ วันละ3 ซอง ระยะเวลา 1 ปีค่ะ ก็เลยทานมาเรื่อยๆ ไม่ปวดหัวไม่อะไรเลยค่ะ ใจไม่สั่น ตอนนี้น้ำหนักลดไป 27 กิโลค่ะ ตอนนี้เหลือน้ำหนัก 60 กิโลค่ะ สุขภาพดีด้วยค่ะ ความรู้สึกดีมากค่ะ มั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ Le'an C เปลี่ยนเราให้เป็นคนใหม่ค่ะ